มา unbox ของกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของชำร่วยที่เราไปร่วมงานมานะคะทุกคน ซึ่งวันที่ เก้า พฤษภาเป็นอะไรโอ้ย มีงานแต่งเยอะมาก เยอะแบบซุปเปอร์ค่ะ วันนี้คงเป็นวันดีของทุกคนนะคะ Have a good day สุดๆค่ะวันนี้ แต่ตอนนี้ควรจะ good night แล้วปะคนอัดไม่ท้อ คน support ก็ห้ามท้อนะคะ อยู่เป็นกำลังใจให้ดิฉันก่อน ดิฉันก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ หรือแม้แต่กดคอมเมนต์และกด subscribe หรือว่า report อันนี้คือความจริงใจที่ดิฉันได้รับ ดิฉันรู้สึกยินดีมาก Thank you คิดว่าเป็นอะไรเอ่ย tick tock tick tock tick tock แอะแอะมันคือนี้ค่ะ แก้วน้ำชาจากโรงเรียนเจ้าหญิงบริหารเสน่ห์ล้อเล่นนะคะ แต่ว่ามันก็แบบแอบมี feel เหมือนอยู่ปะคือทั้งตัวนะคะ เป็นสีชมพู pink หมดเลย ใครจะว่าไม่บริหารเสน่ห์แบบเจ้าหญิงก็คงไม่ใช่แล้วอะเนาะดูจริตการดื่มอะไรเอ่ยจะมีดื่มชาได้นะคะ แต่ต้องเลี้ยงด้วย <laughs> เอมิตาถ้าดื่มกับแก้วอย่างเดียวมันก็คงไม่ perfect ปะเป็นเจ้าหญิงแบบบาร์บี้ได้อย่างไรถ้าเราขาดช้อน เราลองมารีวิวแบบตัวเองดีกว่าเนาะมันก็จะประมาณนี้ค่ะเราก็รีวิวแบบคนปกติต่อนะ นี่ชงชาแบบดื่ม น่ารักน่ารัก cute cute นะคะคำเดิมค่ะ บุยบุย